สวัสดีจ้า วันนี้พบกับบัว รายการเกาะติดริมสระน้ำนะคะ กับ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปชมว่าการตกแต่งภายนอกบ้านของคุณนะคะ อาคารของคุณจะตกแต่งในแบบไหนยังไง มีสระว่ายน้ำแบบไหนโดยรอบเป็นแบบไหน มีต้นไม้ประมาณไหนนะคะ โค้ง curve ตรงสี่เหลี่ยม modern หรือยังไงนะคะ ก็ติดตามไปกับเราค่ะ เกาะติดริมสระน้ำโอเค วันนี้เรามาที่โรงแรมบาวเฮาส์นะคะบาวเฮาส์จังหวัดอุดรธานี วันนี้มาทำงานที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาวัดพื้นที่ทำแบบนะคะ ให้ลูกค้าค่ะ วันนี้มาเป็นจังหวัดที่3แล้ว ก่อนหน้านี้นะคะไป หนองบัวลำพู ไปหนองคาย ไปอุดรธานี เดี๋ยวขึ้นดูได้เลยนะคะ ว่าไปที่ไหนบ้างทำงานยังไงบ้างกับ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์พาไปทำงานบ้างนะคะ พาไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องพาไปทำงานไปดูด้วยว่าบัวทำงานยังไงทำงานจริงนะคะ ทั่วประเทศเลย เอาละวันนี้เรามารีวิวให้กับโรงแรมบาวเฮาส์นะคะ รีวิวสระน้ำนะคะว่าจะได้คะแนนไปเท่าไหร่ถูกใจบัวหรือเปล่านะคะ โอเคไปชมกันเลย สระนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำล้นนะคะน้ำล้นหนึ่งด้าน แล้วก็จะมองไปเป็นบึงบัวขนาดใหญ่นะคะ วิวบึงบัวขนาดใหญ่ โรงแรมนี้โดยรวมก็ภายนอกนะคะ บรรยากาศดี layout ดีนะคะ รอบด้านนะ จะมอง รอบด้าน แบบนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ นะคะ แล้วก็มีห้องที่เป็น access pool เดินลงน้ำได้เลยนะคะ มีบันไดเดินลงน้ำ นะคะ แล้วก็ ตัวสระว่ายน้ำนะคะ จะเป็นกระเบื้องดินเผา น่าจะเกรดธรรมดาหน่อยนะ ไม่มีลายแตกของแก้วนะคะ ไม่มีลายแตกของตัวดินเผาเองนะคะ ก็ ราคาก็จะถูกหน่อย แต่ว่ามันก็จะทำสำหรับคนที่ประหยัดงบประมาณนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นหินธรรมชาติ งานหินธรรมชาติที่เรานะคะม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven เนี่ยใช้กันทั่วไปนะคะ ก็คือมันจะทำให้ดูหรูหรา แต่ว่ามันจะมา drop ที่ภายในของสระน้ำอันนี้ จะ drop ลงไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ดู นะคะ ไม่ซีเรียสเรื่องว่า ภายในจะเป็นยังไงก็จะใช้ตัวกระเบื้องตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ดีกว่า เห็นชัดดี มันจะไม่มีลายของกระเบื้องนะคะ เป็นเรียบๆไปเลย แต่ว่าตัวขอบเนี่ยจะเป็นลายนะคะ ก็จะทำให้ประหยัดงบประมาณลงไปได้ นะคะ โอเค ถ้าจะให้คะแนนกับสระอันนี้นะคะบัวขอให้คะแนน 3 คะแนนเต็ม 5 คะแนนละกันขอเป็นกลางๆนะคะ เพราะว่า ยังไม่แบบ ไฮโซหรูหราเต็มที่เหมือนที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ใช้ให้กับลูกค้านะคะ อันนั้นคือแบบ เป็นหินอ่อนทั้งภายในและภายนอกเลยคือดูหรูหรามีลายในตัวนะคะ หรือว่าจะเป็น อย่างนั้นก็คืออีกอย่างก็คือเป็นดินเผาแบบลายแตกๆนิดนึงนะคะ เป็นเกรด A เลยนะคะของเรา แล้วก็ขอบก็ใช้เป็นหินธรรมชาติแบบนี้ก็หรูหรานะคะ สวยงามไฮโซนะคะ แบบนั้นถ้าม่านน้ำดีไซน์ทำให้ 5 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ อันนี้ขอลดคะแนนนิดนึงนะคะ เพราะสระเขาใหญ่เขาอาจจะประหยัดงบประมาณนิดนึงนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพาไปดูวิวข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างแล้วก็ ข้างในห้องกันว่าเป็นยังไงนะคะ Facility ข้างในเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความสะดวกสบายข้างในเตียงข้างในนุ่มไหมอันนี้สำคัญมากนะคะกับ โรงแรมราคา 1,500 นะคะ ได้ทั้งว่ายน้ำในสระนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้นอนเตียงนุ่มๆที่ที่บ้านคุณมีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องมาแอบนอนที่โรงแรมกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิวชั้นบนกันเลยค่ะ มาดูต่อกันที่ในห้องเลย ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำที่กั้นโซนเปียกนะคะ โซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง แบบนี้ดีเลยอ่ะ ชอบ โรงแรมไหนที่มีแบบนี้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นกับโรงแรมนี้นะคะ เตียงแบบ ที่นุ่มมาก นุ่มมากนะคะ 4 ดาว 5 ดาวไปเลย นะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็น ทีวีขนาดใหญ่นะคะ จอทีวีขนาดใหญ่ แล้วก็ห้องโปร่งกว้างขวางสบาย มองไปแล้วมันแบบ ไม่แคบไม่อึดอัดนอนอยู่ได้สบายอยู่ได้ทั้งวันนะคะ มีเตียงนั่งเล่นสไตล์แบบ ล้านนาแบบไม่ใช่สีนี่ไม่ใช่เหนือจ้ะนี่อุดรก็ต้องเป็นแบบว่าสไตล์อีสานอีสานเนอะเป็นเขาเรียกหมอนอะไรอันเนี้ย หมอนอิงแบบอีสานนิดนึงนะคะ แบบเนี้ย แล้วก็ตกแต่งผนังนะคะ แบบนี้อ่านกันเอง ยังไม่ได้อ่านเลย โอเคเนี่ยมันดูกว้างขวางโปร่งสบายนะสำหรับบัวนะคะ ให้คะแนนห้องนี้นะคะ โรงแรมนี้ไปเลยประมาณ 4 ดาว แต่ในราคาแค่หลัก 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำเลยใครมาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะคะ ก็ควรมาเป็นอย่างยิ่งกับ โรงแรม บราวน์เฮาส์อุดรธานี อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ โอเค